กลับเข้าสู่ The Golden Song ซีซั่น ห้า รอบ สามสิบหก คนสุดท้าย กับการฟาดฟันกันของสาย สี่ ซึ่งตอนนี้ผู้ที่ทำสถิติคะแนนสูงสุดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้แก่คุณ F และน้องไข่ตุน ซึ่งมีคะแนนสูงถึง เก้าสิบแปด คะแนน และแล้วก็มาถึงคิวของผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายอย่างคุณแมน ผลงานของเขาจะทำออกมาประทับใจกรรมการได้หรือไม่ ไปชมพร้อมๆกันครับ
มาถึงผู้แข่งขันท่านสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ
ครับ
เป็นเรียกได้ว่าหนุ่มเสียงดีจากเมืองพิจิตรนั่นก็คือคุณแมนของเรานั่นเอง วันนี้เขามากับบทเพลงทาสรัก
โอ้
เป็นอะไรกันครับ เพลงมันโดนใช่ไหมเพลงมันโดน โอ้ยทาสรักอะไรอย่างนี้นะ
เออ
เหมือนเป็น เอฟ ซี พิธีกรอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทาสรักเวอร์ชันนี้เนี่ยจะนำพาให้คุณแมนผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณแมนกับบทเพลงทาสรักครับ
สำหรับรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายนี้นะครับเพลงที่เลือกมาใช้ก็คือเพลงทาสรัก จุดแข็งของเพลงนี้ก็คือเรื่องการสื่อสารของอารมณ์ครับเพราะว่าเราจะรู้สึกไงว่าเราเป็นทาสรัก เราแบบเรารักเขาไปแล้ว แต่เขามีคนอื่น แล้วเขายังหลอกเราอีกอย่างเงี้ยเราจะสื่อสารยังไงให้ให้กรรมการเห็นภาพ แล้วก็ให้กรรมการรู้สึกว่าว่าเราดึงกรรมการเข้าไปอยู่ในเพลง ผมว่าตรงนี้แหละสำคัญมาก ซึ่งจะเป็นไม้เด็ดที่เราจะต้องเอาไปสู้ครับ ในรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายนี้นะครับก็ มาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะครับว่าบทเพลงทาสรักเนี่ยจะมีท่าไม้เด็ดไม้ตายยังไง ซึ่งจะส่งผลให้ผมผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่นะครับ ก็ฝากให้แฟนรายการของ The Golden Song ซีซั่นที่ ห้า ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
พี่รู้สึกตัวเมื่อสายเสียแล้ว ปักใจแน่แน่วรักแต่เธอหลงแต่เธอ ตกเป็นทาสสวาทจนพร่ำเพ้อ หลงไหลแต่เธอ ผู้เดียวรักเดียว จะคิดหักใจให้ลืมเคยรัก ลืมใจเคยพัก ไม่รักเธอเลิกรักเที่ยว ตัดใจรักไม่ขาดประหลาดจริงเจียว ใยรักยึดเหนี่ยวรักจริงเจียวรักจริงใจ ถ้าพี่รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของจะไม่ปองซ้ำสองเป็นรองใคร พี่มารู้ชมตรูนั้นมีคู่ใจ แล้วยังมาหลอกพี่ใหญ่ ให้หลงไหล ละเมอ พี่รู้สึกตัวก็สุดจะฝืน ถอนใจไม่ขึ้น รักแต่เธอ หลงแต่เธอ ตกเป็นทาสสวาทใต้เบื้องบาทเธอ ลุ่มหลงรักเกอ เพราะรักเธอ ถึงระทม ถ้าพี่รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ จะไม่ปองซ้ำสองเป็นรองใคร พี่มารู้ชมตรูนั้นมีคู่ใจ แล้วยังมาหลอกพี่ใหญ่ ให้หลงไหล ละเมอ พี่รู้สึกตัวก็สุดจะฝืน ถอนใจไม่ขึ้น รักแต่เธอ หลงแต่เธอ ตกเป็นทาสสวาทใต้เบื้องบาทเธอ ลุ่มหลงรักเกอ เพราะรักเธอ ถึงระทม
คุณแม
คุณแม่
นโอ้โห
โอ้
สายนี้เดือดแน่นอนเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างฮะ
โล่งครับ
โล่งนะฮะ
<laughs> โล่งมากเลยครับ
คุณโล่งครับกรรมการหนักใจอย่างแน่นอนครับตอนนี้
คุณโล่งฮะกรรมการไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะฮะ
โอ้
เอาเดี๋ยวมาฟังความเห็นจากคณะกรรมการกันเลยดีกว่านะฮะ
ดีครับ
เริ่มต้นจากแม่เมาครับ
คุณเสียงดีร้องดีมีรูปเป็นทรัพย์ขณะนี้กรรมการขอลาออกค่ะ โอ้คุณร้องดีนะคะ ยอมรับว่าคุณเก่งคุณร้องเพลงดีแต่ทั้งหมดวันนี้ขึ้นกับสายมูแล้วค่ะ
โอ้ต้องมีดวงแล้วนะต้องมีดวงนะแม่นะ
ค่ะ วันนี้ต้องต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเก่งๆมาเจอกันหมดเนาะ แต่เดียนดีใจ ดีใจที่นักร้องรุ่นใหม่เนี่ยร้องเพลงได้แบบนี้เนี่ย
ครับ
ทำให้เรามีความหวังว่าเพลงเพราะๆยังจะคงอยู่ต่อไปเพราะคุณก็คงจะร้องเพลงในลักษณะนี้แล้วทำต่อไปนะลูกเพราะคุณคือคนมีคุณภาพของประเทศเรานะคะขอบคุณจริงๆที่หนูมาประกวดตรงนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่ป้าขอให้หนูโชคดีลูก
ขอบคุณแม่เมาส์ครับ
ขอบคุณนะครับ เขาว่าโชคดีครับแม่ตอนนี้โชคร้ายแน่ๆเลย ไม่รู้ตัดสินยังไงเลยนะฮะพี่โจ้ฮะ
แมนพี่ให้คะแนนยากมากเลย <laughs> มันมันดีกันทุกคนเลยตอนเนี้ย คือแมนก็มีสไตล์เป็นของแมนซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอะไรน่าสนใจน่าค้นคว้าแล้วก็เป็นสไตล์แบบเป็นนักร้องสมัยใหม่ที่ร้องเพลงเก่าคือการร้องมันเข้ากับดนตรีได้ดีโดยเฉพาะยิ่งตอนครึ่งหลังแล้วเนี่ย ตอนนี้ดีครึ่งแรกอาจจะคล้ายๆสตาร์ทแล้วมันยังยังมีอะไรที่ไม่ได้แต่เหมือนกับสไตล์แมนน่ะยิ่งยิ่งได้ร้องที่มันเต็มพลังแล้วมันจะมีความมั่นใจมันดีจริงๆเลยอ่ะ
ขอบคุณพี่โจ้ครับถามพี่กบบ้างดีกว่าพี่กบครับ
เก่งมากค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมาก แล้วก็เพราะมาก แล้วก็สิ่งที่กบรู้สึกได้จากคุณแมนก็คือว่าไม่ลุ้นร้องแล้วดูสบาย ดูง่ายๆ เราไม่ต้องลุ้นอะเราไม่
ไม่เครียด
เออเราเรารู้สึกเราเฮ้ยเป็นคนที่ร้องแล้วผู้ฟังฟังสบายค่ะ ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี น้ำเสียงดี มาดดี รูปร่างดี ดีค่ะ
ขอบคุณพี่กบครับ
ขอบคุณพี่กบครับเอ้าพี่การว่าไงฮะ
พี่กันครับ
เครียดจัดครับตอนนี้
คือผิดแผนผิดแผนเลย
ผิดแผนเลยครับ เพราะว่าคือแมนก็ทำให้พี่รู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกอะเราไม่ได้คิดว่าคุณจะมาคุณจะมาเบอร์นี้อะเพราะว่าตอนรอบออดิชั่นนะครับรอบแรกเนี่ยพี่ยังรู้สึกว่าแมนมีความแบบว่ายังไม่เต็มร้อยยังมีความเกรงๆอยู่บางอย่าง
อืม
ยังไม่ปล่อยของให้สุดน่ะ
ฮะ
แต่พอมาถึงรอบเนี้ยสองคนที่ผ่านไปเนี่ยเขาแบบเขาทำไว้ได้ดีมาก คะแนนก็แบบ เก้าสิบแปด สูงมาก แล้วตอนเนี้ยเหมือนคุณรู้ว่าคุณถอยไม่ได้อะคุณก็เลยใส่เกียร์เต็มแล้วคุณหลังชนฝา
ฮะ
แล้วคุณเต็มมากครับมัน
เขาก็เลยใส่เกียร์สุดนะฮะพุ่งอัดก๊อปปี้กรรมการฮะ
ใช่ครับ แล้วมันทำให้เพลงนี้มันโอ้โหมันคุณภาพของน้ำเสียงของแมนอ่ะมันดีมากนะครับ มันชัดเจนทุกคำแล้วก็ ชื่นชมครับที่คุณแบบสู้ไม่ถอยจริงๆ เดี๋ยว ลุ้นกันครับผม
ขอบคุณพี่กันครับ
โอ้นี่เรียกว่าสร้างความกดดันให้คณะกรรมการเลยนะฮะเอาละ
อ่ะ
ตอนนี้
มาถึงรอบกติกาพิเศษในรอบนี้ครับคุณแมนครับคุณแมนอยากจะเปิดคะแนนของคณะกรรมการท่านไหนครับ
ขอเลือกจากสายมูของตัวเองบ้างแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ใส่สีเขียวมาเขาบอกว่าจะดีครับ
ครับ
อ้าว
มีสองคนนะสีเขียวตอนนี้
มีสองคน
เขียวสองเขียว
ฮะใครครับ
เป็นพี่โจ้แล้วกันครับ
พี่โจ
เอาแล้ว
เฮ้ยเอาเอาสักกี่คะแนนดี
เอาเก้าแปดก็พอแล้วครับ
อ่าเพิ่มความหนักใจเข้าไป
ขอไปแขวนอยู่ชั้นบนกับเขานะฮะเอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนพี่โจมอบคะแนนให้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
คะแนนสูงสุดที่ตอนนี้ครองอยู่สองคนคือน้องไข่ตุ๋นกับน้องเอฟนะฮะก็คือเก้าสิบแปดคะแนนดูซิว่าคุณแม้จะขึ้นไปอยู่ในกรุ๊ปนั้นได้หรือเปล่านะฮะ และจากหนึ่งร้อยคะแนนพี่โจมอบให้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเจ็ดคะแนนโอ้โห
เก้าสิบเจ็ดคะแนน เฮ้ย
สวยงามสวยงาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพียงคะแนนจากคณะกรรมการเพียงท่านเดียวเพราะว่าเรายังเหลือคะแนนจากคณะกรรมการอีกสามท่านด้วยกัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะต้องมาลุ้นกันนะแต่ตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งหกคนของสายสีของเราได้ขับร้องเพลงเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะถึงเวลาที่เราจะได้รู้แล้วครับว่าใครจะเป็นสองท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบ
อ่า เรียบร้อยครับ
semi-final ของสายสี่นะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญผู้แข่งขันอีกห้าท่านขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ
การแข่งขันรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายสาย สี่ เสร็จสิ้นลงแล้ว และนี่คือผลคะแนนของผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านที่เลือกเปิดจากหนึ่งในสี่ของคณะกรรมการ ได้แก่ น้องน้ำพึ่งจิรัชยา ได้รับคะแนนจากคุณโจ้สุทธิศักดิ์ เก้าสิบสี่ คะแนน คุณเสภาอาเซียนณัฐกฤตได้รับคะแนนจากแม่เมา เก้าสิบสอง คะแนน คุณแจนสาธิตา ได้รับคะแนนจากคุณกบสุวนันท์ เก้าสิบหก คะแนน คุณเอฟรัฐพงศ์ได้รับคะแนนจากคุณกบสุวนันท์ เก้าสิบแปด คะแนน คุณไข่ตุ๋นยานรินทร์ได้รับคะแนนจากคุณกัน นภัทร เก้าสิบแปด คะแนน และคุณแมนภูชิตชัย ได้รับคะแนนจากคุณโจ้สุทธิศักดิ์ เก้าสิบเจ็ด คะแนน แต่นี่เป็นเพียงคะแนนจากคณะกรรมการหนึ่งท่านเท่านั้น พวกเขาต้องมาลุ้นอีกว่า ใครบ้างที่คว้าคะแนนรวมจากคณะกรรมการได้สูงสุดเป็นสองอันดับแรก ได้โอกาสเข้าสู่รอบ semi-final
และมีเรื่องที่น่าแปลกใจอยากจะแจ้งให้ทราบครับในสายนี้นะครับ
ครับ
ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final สองท่าน มีคะแนนทั้งหมดจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านเท่ากันครับ
อ้าว คะแนนเท่ากันเลยทั้งสองท่านนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นต้องมาลุ้นกันเลยฮะ
แต่ผมจะประกาศทีละรายชื่อนะครับผม และผู้แข่งขันที่ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final เป็นท่านแรก ก็คือ
เอาละนี่คือการแข่งขันในรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายของสายสี่นะครับ
ครับ
ผู้แข่งขัน หก ท่านจะมีเพียงแค่ สอง ท่านที่ได้ไปต่อในรอบ semi-final และที่เหลือ สี่ ท่านจะต้องกลับบ้านในค่ำคืนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มาดูซิว่าใครจะเป็นคนแรกของสายนี้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ
ใช่ครับ
และผู้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final คนแรกของสายสี่
ขอแสดงความยินดีกับ คุณเอฟครับ
ชายหนุ่มผู้ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะ เคยเข้าลึกถึงรอบหกคนสุดท้ายแต่ยังไม่พอใจฮะและครั้งนี้เขาผ่านเข้าสู่รอบ semi-final
เย้ คุณเอฟได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านทั้งหมดไปสามร้อยเก้าสิบสองคะแนนครับ
โอ้โหได้ไปเยอะพอสมควรเลยนะฮะเอาละประกาศไปแล้วหนึ่งท่านตอนนี้เหลือที่ว่างอีกเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้น
เอาแล้ว ใช่ครับ
ห้าคนตรงนี้ครับใครกันจะได้ไปต่อและใครกันจะต้องกลับบ้านมาลุ้นกันเลยครับ
และผู้เข้าแข่งขันท่านสุดท้ายของสาย สี่ ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ได้แก่
เอาละครับตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดแน่นอนนะฮะ เพราะเหลือที่นั่งที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ในห้าคนบนเวทีครับหนึ่งคนได้ไปต่อสี่คนกลับบ้านครับ มาลุ้นกันฮะว่าใครจะเป็นท่านสุดท้ายของสายนี้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final และผู้แข่งขันท่านสุดท้ายของสายสี่ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final
ขอแสดงความยินดีกับคุณ ไม่ใช่คุณครับเป็นน้องครับ น้องไข่ตุ๋นครับ
โอ้ เรียกได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่ความสามารถเกินตัวจริงนะ
อย่างที่บอกไปว่าได้คะแนนเท่ากันนะครับน้องไข่ตุ๋นได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านทั้งหมดไปสามร้อยเก้าสิบสองคะแนนครับ
อ้าวไหนๆประกาศแล้วเราประกาศคะแนนของทุกท่านกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยครับคุณแมนครับได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านสามร้อยแปดสิบแปดคะแนน
ครับ
คุณแจนครับได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านสามร้อยแปดสิบสามคะแนน
อ่า
น้องน้ำผึ้งครับได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนและคุณเสภาอาเซียนครับได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งหมดสามร้อยหกสิบเก้าคะแนนครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านที่ได้ไปต่อนะฮะและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับสี่ท่านที่เหลือด้วยครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
เอาสองท่านเชิญด้านนี้เลยฮะเชิญด้านนี้เลยครับก่อนจากกันไปคุณผู้ชมฮะ เรามีเรื่องราวดีๆจะบอกนะครับแน่นอนรายการของเรานะฮะ
ไอ
มีทั้งหมดห้าซีซั่นแล้ว
ห้าซีซั่นแล้วครับ
และในปีนี้ครับเรามีของรางวัลพิเศษจะมอบให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองรายการ Golden Song ครบรอบห้าปีที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
เฮ้ โอ้โห
คอนเสิร์ตนี้นะฮะศิลปินผู้แข่งขันที่คุณชื่นชอบมาเต็มในรายการนี้แน่นอนแชมป์ห้าคนจะอยู่กับเรามีคุณแอดมีน้องผิงผิงมีน้องวินมีคุณพลอยและแชมป์ปีที่ห้าก็จะร่วมในเวทีคอนเสิร์ตนี้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
และจะเต็มอิ่มจุใจตื่นตาตื่นใจไปกับเวทีเทคนิคแสงสีเสียงจินตลีลาสุดแสนอลังการจากทีมงานเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์โอ้โ
โอ้โห ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะยังจะได้รับชมโชว์พิเศษนะครับ จากคณะกรรมการและพิธีกรครับ
จะแสดงตอนต้นเดือนสิงหาคมณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ฉะนั้นติดตามข่าวคราวการซื้อบัตรของเราให้ดีๆครับ
ใช่ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นสองท่านที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของสายดีนะฮะเจอกับพวกเราทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับในช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้กับรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นห้า สวัสดีครับ
อาทิตย์หน้าถึงเวลาของสายดี เป็นการเชื่อเฉือนกันของสายหญิงล้วน เมื่อตัวแม่ต้องมาห้ามหันกันเองใครจะอยู่ใครจะไป
ตายแล้ว
โกรธฉันหรือเปล่า อย่าหูเบานะจะบอกให้
เป็นผู้เข้าแข่งขันที่ทำให้ผมเสียอาการที่สุดในซีซั่นนี้
หอมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อย่าเลยครับอย่ามาเล่นกับไฟเลยครับผม
หัวมดแดง อุตส่าห์แอบแฝงพวงมาบัว
โอ้โหเต้นทั้งเพลงนะบ้านใครช่วยเอาถังออกซิเจนให้คุณป้าด้วย
คุณทำให้สวคึกคักเฮ้ยมันต้องร้องโถมดแดงนี่แหละ
พี่หนุ่ยพี่สาวสุดเปรี้ยวนะฮะนี่เป็นเวทีแรกของเธอ
คือพี่หนุ่ยนะมีความเท่พูดตรงๆนะไม่ต้องทำอะไรยังเอาคะแนนกรรมการได้
ลืมลืมหมดแล้วหรือไร
คุณเนี่ยมีรูปเป็นทรัพย์มีเสียงที่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมาก
ทะเล งาม ยามดึกดื่น
วันนี้ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเจอกันเก่งมากๆค่ะ
ช้ำอะไร เช่นนี้ รักคนมีเจ้าของ
ลงตัวสุดๆเลยนะครับเก่งมากไม่รู้จะพูดอะไรครับกรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปที่ยิ่งกว่ากรุ๊ป of Death ผมว่านะมันมันมันหนักใจคณะกรรมการทุกคนมากครับ
และผู้แข่งขันของสายดีนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ได้แก่